สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เออาจจะยุ่งเหยิงหน่อย เอเพิ่งไปซื้อช็อกโกแลตมานะคะ วันนี้เอเป็นตัวแทนของช่องครัวแดนหรรษา by ลุงฮั้นนะคะ มาต่อมา ตามกติกาเล่นเกมกับเพื่อนๆนะคะ คือ ให้เพื่อนๆ เล่นเกมกันแจกที่ช่องลุงฮั้น7รางวัลแจกที่ช่องเอ7รางวัลนะคะช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถตอบได้1คำตอบ1คน นะคะคำตอบคือ1คนต่อ1คำตอบนะคะไม่ใช่ว่าตอบซ้ำๆกันแล้วซ้ำๆกันอีกไม่เอานะคะ ID 1ตอบได้1คำคือ user YouTube 1ตอบได้แค่1คำตอบแค่นั้นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แบบว่าตอบตอบตอบกันไปทั่วไม่ได้นะคะเดี๋ยว ถ้าใครถูกก่อนมีสิทธิ์เลือกได้ก่อนนะคะ เพราะว่าไอจะปล่อยเกมของช่องลุงฮันก่อนนะคะคือ แม็กซี่เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ใช่แม็กซี่เมอร์ซี่ ช็อกโกแลตยี่ห้อเมอร์ซี่นะสีเขียวสีแดง สีน้ำเงินเพื่อนๆอันนี้ มันจะมีหลายๆกลิ่นอยู่ในนี้นะอันนี้ก็คือว่า ใครตอบก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะใครตอบได้ก่อนมีสิทธิ์เลือกได้ก่อนนะคะเอก็จะแจกที่ช่องครัวออลแลนด์แดนหรรษา by พิงด้วยแล้วก็แจกที่ครัวแดนหรรษา by ลุงฮันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เล่นได้ช่องลุงฮันแล้วจะข้ามไปเล่นช่องเอไม่ได้นะคะใครที่เล่นได้ช่องเอแล้วก็จะข้ามมาเล่นช่องลุงฮันไม่ได้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆที่ ตอบยังไม่ถูกสามารถ จะข้ามช่องมาเล่นกันได้นะคะแต่เพื่อนๆที่ตอบถูกแล้วจะข้ามช่องมาเล่นไม่ได้นะ แต่ใครตอบไม่ถูกสามารถมาเล่นที่ช่องลุงได้หรือว่าจากช่องลุงไปเล่นช่องครัวแดนหรรษา by ลุงฮัน จากช่องครัวแดนหรรษา by ลุงฮันถ้าตอบไม่ถูกสามารถข้ามไปเล่นที่ช่องครัวออนแลนด์แดนหรรษา by พิงได้นะเอาเฉพาะคนที่ตอบไม่ถูกนะคนที่ตอบถูกแล้วก็คือ1คนต่อ1คำ1คนต่อ1รางวัลนะคะไม่สามารถตอบอีกได้นะถ้าตอบอีกก็เป็นโมฆะเลยนะเราต้องเข้าใจกติกากันนิดนึงนะ อันนี้1รางวัลนะคะให้เพื่อนๆเลือกเอาว่าจะเอาสีไหนนะคะอันนี้1รางวัลนะคะแล้วก็ จะมี ช็อกโกแลตไส้มะพร้าวเป็นช็อกโกแลตขาวไส้มะพร้าวนะคะ รางวัลต่อไปก็จะเป็นช็อกโกแลตขาวไส้มะพร้าว หรือก็จะเป็น ช็อกโกแลตขาว ไส้เขาเรียกว่าไส้ถั่วนะคะ นะสีชมพู หรือก็จะเป็น อันนี้ช็อกโกแลตสีช็อกโกแลตนมเลยนะคะอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนมเลยสีเหลืองนี้จะเป็นช็อกโกแลตนมเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต เรียกไม่ถูกเนี่ยเขาเรียกเม็ดอะไรนะคะตัวนี้จะเป็นแบบว่า สอดไส้ด้วยเม็ดถั่วเนี่ยนะคะสอดไส้ด้วยเม็ดถั่วนะคะตัวนี้ส่วน3ตัวนี้ไม่ได้มีสอดไส้นะคะ3ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตนมไม่ได้มีสอดไส้นะแต่มีสอดไส้นะคะแต่ว่ามีสอดไส้เป็นละเอียดละเอียดที่เขาบดมาแล้วอะไรเงี้ย ถามว่าราคาต่างกันไหมราคาไม่ได้ต่างกันเลยค่ะราคาตัวที่สอดไส้เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยนะแพงกว่ากันไม่กี่เซนหรอกนะ ก็อยู่ที่ความชอบอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาสอดไส้ ลูกเกดนะ สอดไส้ลูกเกดแล้วก็มีนี่สอดไส้ลูกเกดแล้วก็จะมีสอดไส้ถั่วนิดนึงนะคะแล้วก็ ตรงนี้สอดไส้อัลมอนด์เลยค่ะจริงๆตามหลักอ่ะเอชอบตัวนี้นะสอดไส้อัลมอนด์นะคะ นะตัวนี้สอดไส้อัลมอนด์แล้วตัวนี้นี่มี2แบบเลยค่ะ มี เคลือบมีสีขาวอยู่ข้างบนเป็นช็อกโกแลต มอคค่ารูมสีขาวอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็สี น้ำตาลอยู่ข้างล่างสีขาวอยู่ข้างบนสีน้ำตาลอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ ช็อกโกแลตนมแต่ว่าเป็นสีนี้นะคะ ช็อกโกแลตนมแต่ว่าเป็นสีนี้ให้เพื่อนๆเลือกสีเอาเพื่อนๆจะเอาสีไหนก็เลือกเอานะคะส่วน ตัวนี้ จะได้2กล่องนะคะตัวนี้ที่ว่าทำไมได้2กล่องเพราะว่า ตัวนี้เขากล่องหนึ่งแค่100กรัม2กล่องก็200กรัมเพราะทุกๆกล่องเนี่ยกล่องละ200กรัมนะคะเพื่อนๆทุกๆกล่องไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ เขาก็200กรัมแต่ตัวนี้คือที่ว่าแพงเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะมีหลากหลาย แบบว่าหลากหลายแบบนี้ให้เลือกมีหลากหลาย ช็อกโกแลตให้เลือกมีแบบว่ารสชาติเข้มข้นรสชาติปานกลางรสนมรส พอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีหลากหลายไซส์ให้เลือกก็จะประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีประมาณอย่างเงี้ยที่เอแกะมาให้ดูอะนะเนี่ยก็จะมีให้เลือกสี เขียว สีเหลือง สีน้ำตาล เนี่ยแล้วก็จะมีสีอื่นอีกนะ แต่ว่าเอกินหมดแล้ว <laughs> นะ ตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้จะได้2กล่องเพราะว่า อย่ากล่องหนึ่ง100กรัมกล่องหนึ่ง100กรัม2กล่องก็200กรัม ก็ ตัวนี้ก็จะได้แค่กล่องเดียวเพราะตัวนี้ก็200กรัมอยู่แล้วตัวนี้2อัน200กรัมก็แฟร์กันนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งตัวนี้เองก็200กรัมนะตัวนี้เองก็200กรัมนะแต่เพียงแต่แบบว่าเขามีดีไซน์อะนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็คือว่าให้เพื่อนๆเลือกเอาว่าจะเอา สีอะไร นะคะเอาช็อกโกแลตสีอะไรเอาสอดไส้ถั่วอัลมอนด์หรือว่าเอาสอดไส้ถั่วหรือว่าเอาสอดไส้ถั่วกับลูกเกดอันนี้จะเป็นสอดไส้ถั่วนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นสอดไส้ถั่วนะที่สองอัน นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะคะนี่ก็จะเป็นมะพร้าวอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ถั่ว นมรสนมแต่ว่าสอดไส้ถั่วสอดไส้ถั่วเล็กๆนะไม่ได้สอด ตัวนี้จะเป็นสอดไส้ถั่วใหญ่นะแต่ตัวนี้จะเป็นสอดไส้ถั่วที่เขาบดละเอียดแล้วอ่ะเขาก็จะเอามาบดกันเพราะว่าช็อกโกแลตที่เมืองนอกเขาจะมีหลากหลายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอ จะรีวิวให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็ให้เพื่อนๆ เอาไปเลือกกันว่าเอาไปคิดกันนะ คำถามนะคะคำถามอยู่ในคลิปคำถามอยู่ในคลิปอยู่ในคลิปลุงฮันคำถามของลุงฮันอยู่ในคลิปลุงฮันเลยค่ะ คลิปทุกคลิปของลุงฮันนะคะเพื่อนๆคลิปทุกคลิปคลิปทุกคลิปที่ลุงฮันแกเอาไปลงคำถามอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่คลิปของลุงฮันครัวแดนหรรษา by ลุงฮันคำถามอยู่ที่คลิปทุกคลิปที่มีลุงฮันแต่เราก็จะสุ่มเอามาว่าเราจะเอาอันไหนนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆยังมีเวลาถึงวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเอจะเอาช่องของลุงฮันลงไปก่อนส่วนคำถามของครัวแดนหรรษา by พิงก็จะอยู่ของเอเลยจะไม่มีลุงฮัน จะไม่มีลุงฮันหรือจะมีก็ หรือจะมีลุงฮันนั่งมาแจมด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็ได้บอกเพื่อนๆไว้ว่า คำถามอยู่คลิปที่เพื่อนๆเคยดูนั่นแหละค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า เป็นยังไงเนี่ยเออยากท้าทายอันนี้มากเลยเอคิดว่าอร่อยนะเพราะว่ามันมีสองสีมันมีสีขาวอยู่ข้างบนแล้วมันจะเคลือบ กาแฟได้มั้งมอคค่านะคะเนี่ย เคลือบกาแฟอยู่ข้างล่างเนี่ย นะเอคิดว่าอร่อยพอกินแล้วเดี๋ยวก็จะไม่นอนเดี๋ยวไม่อยากกินนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกัน นะเนี่ย เอาให้ชัดๆเลย นี่จะเอาสีถ้าใครตอบถูกคนแรกเลือกก่อนได้ก่อนนะคะจะเอาสีนี้ หรือว่า จะเอาสีแดง หรือว่าจะเอาสีเขียวความแตกต่างยังไงนี่เอไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆความแตกต่างยังไงนี่เอไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ยมันจะมีความแตกต่างที่แตกต่างกันมันจะมีช็อกโกแลตหลายๆอย่างที่แตกต่างกันมั้ง ความแตกต่างยังไงตัวนี้ แต่ละสีนะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีความแตกต่างกันเปล่าแต่ว่าเอเคยเปิดสีเขียวเนี่ยเอเคยเปิดสีนี้แล้วความแตกต่างมันก็จะมีรสชาติเข้มข้นรสชาติเข้มเข้าไปรสชาติเข้มปานกลางอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีนะคะตัวนี้ก็คือ ตัวนี้คือมอคค่า มอคค่ารูมนะคะ ตัวนี้มอคค่ารูมไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อัลมอนด์นะคะ สอดไส้อัลมอนด์ตัวนี้อร่อยมาก มีอัลมอนด์สอดไส้นะคะ อัลมอนด์สอดไส้เยอะมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นนม ตัวนี้ไม่ได้สอดไส้อะไรนะ ตัวนี้ก็จะแบบใครชอบรสชาติ จัดจ้านแล้วก็ หวานอะไรอย่างเงี้ยจะตัวนี้นะคะเพื่อนๆตอนแรกเอก็กินจน ตัวนี้ไส้มะพร้าวนะคะ ตัวนี้ไส้มะพร้าวหอมละมุนนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ หอมละมุนนะไส้มะพร้าว แล้วก็จะมาตัวนี้ รสนมนะคะ รสนมก็คือปกตินะคะ รสนมก็หวานกลมกล่อมปกตินะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น รสนมเหมือนกัน แต่ผสมถั่วผสมเม็ดถั่วลงไปนะคะ ตัวนี้ เนาะ ตัวนี้ก็ เขาจะผสมถั่ว ล้วนๆนะคะ ตัวนี้ผสมถั่วล้วนๆนะ ในความรู้สึกของเอ๋นะอัลมอนด์กับตัวนี้อร่อยนะคะ เนาะ แล้วก็ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้มีลูกเกดแล้วก็มีถั่วอัลมอนด์นะคะ ก็ นี่ตัวนี้จะได้2อันเลย ตัวนี้มีแค่ถั่วอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้มีแค่ถั่วอัลมอนด์แค่นั้น อ้าว นะคะ ก็รีวิวเสร็จไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เอบอกคลิปเพื่อนๆวันนี้นะ เดี๋ยววันอาทิตย์เอจะปล่อยคลิปของลุงฮันนะ วันอาทิตย์เอจะปล่อยคลิป ของลุงฮัน แล้วก็ วันอาทิตย์เอก็จะปล่อยคลิปของเอด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆไปตอบกันนะคะ ตอบกัน ใครตอบก่อนมีสิทธิ์ก่อน เพื่อนๆไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าเอจะลำเอียง เอไม่ได้ลำเอียง เอไม่เคยลำเอียงนะ ใครตอบก่อนน่ะ ระบบ YouTube เออะมันบอกอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเอจะเช็คให้อย่างดีเลย มันบอกเช็คเวลาให้ มันเช็คเวลาให้อยู่แล้วว่า ใครตอบก่อนมีสิทธิ์ก่อน บางคนตอบก่อนแต่เน็ตไม่แรง เน็ตไม่แรงมันไม่เด้ง เน็ตไม่แรงมันไม่เด้งนะคะเพื่อนๆ วันอาทิตย์วันนั้นต้องหาเน็ตแรงๆ หาเน็ตเด้งๆ ถ้าใครอยากได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือปล่อยให้เพื่อนๆ เพื่อนๆที่เขาแบบว่าชอบการเสี่ยงทายชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นกันสนุกสนุกขำๆแบบพี่แบบน้องนะคะ เราก็ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับ สิ่งที่เรามอบให้นะคะ <laughs> จริงๆแล้วเอก็ไม่ได้คิดว่าลุงฮันแกจะให้ แกจะใจดีแบบว่าจะให้เล่นเกม เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าคลิปมันต้องมีตั้งแต่30,000 30,000 30,000วิวขึ้นไปแต่ละคลิปถึงจะแจกอ่ะแต่ลุงฮันก็บอกว่าแจกไปเหอะแจกไปเหอะได้ไม่ได้ก็แจกเพื่อนๆไปเหอะเราไปแล้วเราไปเมืองไทยแล้ว ก็ขนไปให้เพื่อนๆเขากินมั่งก็ไม่เป็นไรนั่นใจดี <laughs> รักแฟนคลับลุงฮันนั่นรักแฟนคลับใจดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามและ Subscribe ครัวแดนหรรษา by ลุงฮั้นนะคะ เอฝากกดติดตามช่องเอด้วยนะ ชื่อครัวออลแลนด์แดนหรรษา by พิงเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย